จุ๊กกุ่ย Hobby World ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ จุ๊กกุ่ย Mini 4 Wheel วันนี้ครับได้รับพัสดุจากยงคุโร่ช็อปครับผม จะเป็นอะไรติดตามกัน ครับผมห่อมาอย่างดีเลยครับอัดกระดาษมาแน่นมาก แถมด้วยห่อ bubble wrap มาอีกที นะฮะ เรียบร้อยมาก ครับ ของที่ สั่งมานะครับจะเป็นนี่ครับผมEvo Super XX ครับผมมาเต็มคัน นะฮะมีมอเตอร์มาด้วย นะครับ สภาพใหม่ครับไม่เคยลงราง เป็นสภาพตั้งโชว์ครับซื้อมา ตั้งโชว์เพราะว่าถูกดี ตกประมาณ1,000 บาทครับอันนี้ถ้าเป็นของใหม่จะเป็น 1,900 บาทแล้วก็ส่วนลดตามแล้วแต่ร้าน อันนี้ซื้อแบบประกอบมาแล้วครับ 1,000 บาทเอง ครับผม จุ๊กกุ่ย Mini 4 Wheel สวัสดีครับ